พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมกันดารวิถีบทที่เจ็ดข้อที่แปดสิบเก้าบันทึกว่าเมื่อโมเสสเข้าไปในเต็นท์นัดพบเพื่อจะกราบทูลพระองค์ท่านได้ยินพระสุรเสียงตรัสกับท่านมาจากพระที่นั่งกรุณาซึ่งอยู่บนหีบแห่งสักขีพยานระหว่างเครูบทั้งสองและพระองค์ทรงสนทนากับท่านข้อคิดจากพระวจนะมีเต็นท์นัดพบระหว่างเรากับพระเจ้า หนึ่ง เป็นที่ที่เราสามารถนัดพบกับพระเจ้าได้ สอง เป็นที่ที่เราสามารถกราบทูลเรื่องราวต่างๆของเราต่อพระเจ้าได้ไม่ว่าจะเป็นการร้องเรียนร้องทูลร้องทุกข์หรือร้องเรียกก็ตาม สาม เป็นที่ที่เราจะได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าตรัสตอบเราสำหรับเรื่องต่างๆที่เราร้องทูล สี่ เป็นที่ที่เราจะรับพระกรุณา มีโอกาสสนทนาและรับการปกป้องจากพระเจ้า สร้างสถานที่นี้ทุกวันผ่านการเฝ้าเดี่ยว ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ